สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ อาจารย์ Panya Bhudsara อาจารย์ประจำสาขาวิชา พละศึกษาและนันทนาการ <coughs> มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น จะมาพบพวกเราในหัวข้อ รายวิชากีฬาและนันทนาการเพื่อสุขภาพ ในหัวข้อ การเลือกกิจกรรมกีฬาที่เหมาะสมกับตนเองในการออกกำลังกาย ซึ่ง มีหัวข้อหลักๆในบทนี้นะครับก็คือคุณค่าของการเล่นกีฬาและหลักการเลือกกิจกรรมกีฬาให้เหมาะสมกับตนเองใน และบุคคลวัยต่างๆ <coughs> ขออภัยครับและ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณา มีเพศ วัยและก็สภาพร่างกาย ต่อไปนี้เราจะเริ่มเลยนะครับ ในหัวข้อการเลือกกิจกรรมกีฬาที่เหมาะสมกับตนเอง ในการออกกำลังกาย <coughs> โดยอาจารย์ Panya Bhudsara การเลือกกิจกรรมกีฬาที่เหมาะสมกับตนเองในการออกกำลังกายนะครับ เราจะมีหลักการ ดังต่อไปนี้ ในการเล่นกีฬาในปัจจุบันส่วนมากมักจะเล่นกันตามความสะดวกและเล่นตามเพื่อนไม่ได้เกิดความรักที่จะเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย จึงเป็นผลให้การเล่นกีฬา ไม่ได้ดีเท่าที่ควร เนื่องจากลักษณะรูปร่างและสภาพร่างกายไม่เหมาะสมกับกีฬาที่จะเล่น <coughs> ไม่มีเวลาฝึกซ้อมไม่มีผู้แนะนำ เพราะฉะนั้น ครูจะมาแนะนำในการเลือก เล่นกีฬาหรือเลือก กิจกรรมในการออกกำลังกาย ควรตั้งจุดมุ่งหมายไว้ก่อน เล่นว่า เป็นการเล่นเพื่อสุขภาพหรือเล่นเพื่อการแข่งขัน และจึงพิจารณาถึงปัจจัยในตัวเองว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ควรพิจารณา ก่อนตัดสินใจเลือกเล่นกีฬา โดยมีนายแพทย์เจริญทัศน์จินตนะเสรีได้แนะนำว่าปัจจัยที่สำคัญที่ต้องพิจารณามี วัย เพศ สภาพร่างกายและจิตใจ และพันธุกรรมนะครับ ต่อไปในหัวข้อประโยชน์และคุณค่าของกีฬานะครับ กีฬาจะขณะที่เราเล่นกีฬาเราจะได้ประโยชน์และมีคุณค่า ดังต่อไปนี้ 1. ส่งเสริมความสามัคคีของผู้เล่นตลอดจนความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา 2. ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ช่วยพัฒนาระบบเคลื่อนไหว ให้เป็นไปด้วยความคล่องแคล่วว่องไว ได้จังหวะถูกต้อง 4. ทำให้เป็นผู้ที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีและมีความกล้า ความเชื่อมั่น ตนเอง รวมทั้งสุขุมรอบคอบ 5. ส่งเสริมการสร้างวินัยของตนเอง และตลอดจนคุณธรรมจริยธรรม ข้อที่ 6 นะครับทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใส ในการออกกำลังกาย ข้อที่ 7 ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดี ข้อที่ 8 ส่งเสริมการรู้จักการใช้พลังงานและจังหวะในการเคลื่อนไหว ข้อที่ 9 นะครับเป็นกีฬาที่ประหยัดเหมาะสมกับทุกโอกาส ทุกสถานที่อุปกรณ์หาง่าย ข้อที่ 10 เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยกติกาต่างๆเข้าใจง่าย สามารถเล่นด้วยความสนุกสนาน เพลิดเพลิน เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้คือประโยชน์แล้วก็คุณค่าของ กีฬานะครับ ต่อมาเราจะมาดูในหัวข้อ ปัจจัยที่สำคัญที่จะต้องพิจารณา ในการเลือกกิจกรรมกีฬานะครับ มีเพศ มีวัย สภาพร่างกายจิตใจและพันธุกรรม ในข้อที่ 1 ก็คือวัยนะครับ วัยในที่นี้ก็คือช่วงอายุของมนุษย์เราตั้งแต่แรกเกิด วัย คนแต่ละวัยย่อมมีความ พร้อมของร่างกาย การเจริญเติบโต ความสามารถในการเคลื่อนไหวแตกต่างกัน ดังนั้น แต่ละคนแต่ละวัยจึงมีความเหมาะสมในการเล่นกีฬาที่แตกต่างกัน เช่น วัยเด็ก อาจเลือกกีฬาได้บางชนิดที่เหมาะสมกับรูปร่าง เช่นว่ายน้ำ ยิมนาสติก เป็นต้น วัยหนุ่มสาวซึ่งมีอายุตั้งแต่ 16-30 ปี ระยะนี้ร่างกายเจริญเติบโตและได้รับการพัฒนาเต็มที่แล้ว สามารถฝึกสมรรถภาพ ได้เต็มที่ คนวัยนี้จึงสามารถเล่นกีฬาได้หลายชนิด 2. เพศ เพศชายและเพศหญิงมีความแตกต่างกันทั้งในกายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยา ในช่วงวัยเด็กอายุ 2-10 ปี ความสามารถไม่แตกต่างกันมากนัก แต่พออายุ 10-14 ปี ความสามารถของชายจะเพิ่มขึ้น หญิงมีกล้ามเนื้อน้อย กระดูกเล็กน้อย กระดูกเล็กกว่าชาย นอกจากนี้หญิงยังมีประจำเดือนที่ทำให้ร่างกายเสียเลือด ทำให้ปวดท้อง อารมณ์หงุดหงิด การจะเล่นกีฬาให้เก่งเท่าชายคงเป็นไปได้ยาก การเล่นกีฬาของหญิงส่วนมากจะเล่นเพื่อสุขภาพมากกว่าเล่นเพื่อการแข่งขัน เพราะหญิงเป็นเพศที่รักสวยรักงาม จะเล่นกีฬาเพื่อรักษาทรวดทรงให้สวยสง่าอยู่เสมอ ดังนั้นการเล่นกีฬาจึงเป็นกีฬาที่บริหารร่างกายได้ทุกส่วน ไม่เน้นส่วนใดส่วนหนึ่ง ควรใช้กล้ามเนื้อทุกส่วน เช่นว่ายน้ำ ยิมนาสติก เต้นรำ แอโรบิก แบดมินตัน เป็นต้น ข้อที่3นะครับ สภาพร่างกายและจิตใจ การเล่นกีฬาแต่ละชนิดต้องการผู้เล่นที่มีรูปร่างลักษณะและสภาพจิตใจที่แตกต่างกัน กีฬาบางชนิดต้องการผู้เล่นที่มีรูปร่างสูง ใหญ่ อันเป็นข้อได้เปรียบเช่น บาสเกตบอล วอลเลย์บอล นอกจากนี้กีฬาที่มีการเล่นที่ปะทะกันต้องอาศัยรูปร่างสูงใหญ่ จึงจะได้เปรียบเช่นฟุตบอล นอกจากนี้กีฬาที่มีการเล่นที่ปะทะกันต้องอาศัยรูปร่างที่ใหญ่จึงจะได้เปรียบเช่นรักบี้ฟุตบอล อเมริกันฟุตบอล ฟุตบอล ส่วนผู้ที่มีรูปร่างสันทัดอาจจะเล่นกีฬาได้ดีในบางชนิดกีฬา เช่นยิมนาสติก กระโดดน้ำ เซปักตะกร้อ เป็นต้น ส่วนกีฬาที่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน จะเป็นกีฬาที่แบ่งรุ่นด้วยน้ำหนัก เช่นมวย ยูโด ยกน้ำหนัก ดังนั้นการเลือกเล่นกีฬาเพื่อแข่งขันจะต้องพิจารณารูปร่างเป็นสำคัญ อันนี้คือในหัวข้อสภาพร่างกายจิตใจนะครับ วิธีหรือนักกีฬาหรือนักศึกษาคนไหนที่จะเลือกเล่นกีฬา ก็ให้พิจารณาตามรายละเอียดที่ครูบอกมานะครับ ข้อที่ 4 พันธุกรรม ในเรื่องของพันธุกรรมนอกจากจะเกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดทางด้านรูปร่างลักษณะแล้ว สมรรถภาพทางกายจิตใจก็ยังถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วย ดังนั้นถ้าใครมีบิดาหรือมารดาที่เคยเล่นกีฬาชนิดใดได้ดี ก็ควรเลือกเล่นกีฬาชนิดเดียวกัน กับบิดามารดานะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ชั่วโมงนี้ครูขอจบการนำเสนอในเนื้อหา การเลือกกิจกรรมกีฬาที่เหมาะสมกับตนเองในการออกกำลังกาย ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ยังไงต่อครับท่าน ขออภัยเข้าไปอยู่ใช่ไหมนี่